จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตง Top Four ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสิบสามครับวันนี้ผมจ่าแตง Top Four นะครับก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับเป็นเกมยูโรรอบคัดเลือกนะครับผมไปกันที่กลุ่ม A นะครับจอร์เจียจะพบกับทางด้านของสเปนนะครับจอร์เจียนะครับอยู่อันดับที่ เจ็ดสิบแปด ของโลกนะครับส่วนสเปนอยู่ ranking อันดับที่ สิบ นะครับผมจอร์เจียในช่วงรอบคัดเลือกที่ผ่านมานะครับสามเกมหลังสุดในพวกเขาทำผลงานยังไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่นะครับชนะเสมอแพ้อย่างละเกมนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ สอง ของกลุ่มนั่นเองนะครับผมแล้วก็เรื่องของการจบสกงสกอร์อะไรนี่ก็ยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็เกมรับดูค่อนข้างจะเสียง่ายแต่วันนี้ก็จะนำทัพโดยดาวเด่นอย่างควิชาสควารัตเคเลียนะครับผมแนวรุกจากนาโปลีวันนี้ก็จะนำทัพลงสู่สนามนะครับส่วนสเปนนะครับผมในยุคใหม่ของเดลาฟวนเต้นะครับลงสนามมา สอง เกมนะครับในรอบคัดเลือกเนี่ยก็ชนะไปเกมหนึ่งนะครับผมก็คือการชนะนอร์เวย์สามประตูต่อศูนย์แล้วก็พลาดท่านะครับบุกไปแพ้สกอตแลนด์ศูนย์ประตูต่อสองส่วนในศึกเนชั่นลีกนะครับผมก็คว้าแชมป์ไปครอบครองได้หลังจากที่ชนะอิตาลีแล้วก็รอบชิงไปชนะทางด้านของอาโครเอเชียในการดวลจุดโทษนั่นเองนะครับผมทั้ง สองทีม head to head นะครับที่พบกันเนี่ยก็เป็นสเปนที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะ สี่ จาก ห้า เกมหลังสุดที่พบกันนะครับครั้งสุดท้ายที่พบกันนี่ก็คือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับสเปนนี่ก็ถล่มไปยับเลยนะครับสี่ประตูต่อศูนย์ดัชนีเกมนัดนี้มองว่าสเปนต้องยิงถึง สอง สกอร์ด้วยกันนะครับไฟบังคับเลยนะครับต้องบอกว่าสเปนชุดยุคใหม่นะครับผมเรื่องของการจบสกอร์ยังดูไม่ค่อยดีแล้วก็ยังดูแบบเขาเรียกว่ายังดูไม่ลื่นไหลเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เกมรับเนี่ยก็ยังมีเขาเรียกว่ามีช่องโหว่อยู่สักเล็กน้อยนะครับส่วนจอร์เจียแม้ว่าการจบสกอร์ไม่ค่อยดีแต่เกมรับเนี่ยก็ค่อนข้างจะโอ้โหดูดีนิดนึงนะครับถ้าแพ้ผมคิดว่าแพ้เฉือนวันนี้คิดว่าจอร์เจียน่าจะแพ้ไม่เกินสองประตูครับไปกันอีกคู่หนึ่งในกลุ่ม J นะครับสโลวาเกียนะครับอันดับที่สี่สิบเจ็ดของ ranking ฟีฟ่านะครับผมเจอกับโปรตุเกสนะครับอันดับที่เก้า ranking ฟีฟ่านะครับ ทางด้านของสโลวาเกียนะครับผมต้องบอกว่าพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับลงสนามไปแล้ว สี่ เกมนะครับในรอบคัดเลือกยูโรครั้งนี้นะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมเป็นอันดับที่หนึ่งของออยู่อันดับที่สองของกลุ่ม J นะครับผมเอ่อแล้วก็โอ้โหชนะไปถึง สาม เกมด้วยกันแล้วก็หลุดเสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแต่ทว่าสโลวาเกียนี่ก็ยังถือว่าเป็นทีมที่ยังยิงประตูไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็เก็บผลการแข่งขันได้ตามที่ต้องการนะครับส่วนทางฝากฝั่งของโปรตุเกสนะครับแรงยิ่งกว่านะครับอันดับที่หนึ่งนั่นเองนะครับเกมนี้เป็นการเจอกันระหว่างอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับโปรตุเกสแรงยิ่งกว่านะครับผมเพราะว่าสี่เกมหลังสุดของพวกเขานะครับชนะรวดนะครับผมและที่สำคัญก็คือชนะรวดนี่ยังไม่เสียประตูให้ใครเลยนะครับสำหรับโปรตุเกสในการ ในการคัดเลือกในตอนนี้นะครับก็จะนำทัพดาวเด่นๆเลยก็มีทั้งทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดเลอัน ราฟาเอลเลอาบูโน่แฟร์นันส์นะครับแบร์นาโดซินวานี่ก็โอ้โหเขาเรียกว่ายัง full team นะครับสำหรับทางฝากฝั่งของโปรตุเกส Head to Head ของทั้งคู่ที่พบกันนะครับก็เป็นโปรตุเกสที่ทำได้ดีกว่าเพิ่งเคยเจอกันมาสี่ครั้งนะครับแล้วเจอกันมา สี่ครั้งล่าสุดนะครับผมก็เป็นโปรตุเกสชนะไปได้สามครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็สโลวาเกียไม่เคยชนะโปรตุเกสได้เลยนะครับผมเจอกันครั้งสุดท้ายก็ย้อนกลับไปปี สองพันห้า นู่นนะครับโปรตุเกสชนะไปสองประตูต่อศูนย์เกมนัดนี้ดัชนีมองว่าโปรตุเกสไฟบังคับสองสกอร์คล้ายๆกับคู่นั้นครับไฟบังคับสองสกอร์แต่โปรตุเกสดีหน่อยครับชนะ ลูกเดียวนี่ก็ไม่ได้ไม่เสียอะไรนะครับวัดวากันไปแต่เชื่อว่าเกมนัดนี้โปรตุเกสยังมีเกมรุกที่ค่อนข้างจะดูดีนะครับผมแม้ว่าสโลวาเกียจะมีเกมรับที่โดดเด่นก็ตามแต่แต่ผมว่าโปรตุเกสเกมนัดนี้น่าจะบุกไปยิงได้ถึงสองประตูครับไปกันอีกคู่หนึ่งในกลุ่ม ดี นะครับผมโครเอเชียนะครับ ranking อันดับที่หกของฟีฟ่านะครับพบกับลัตเวีย ranking หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับผม โครเอเชียอันดับที่สามของกลุ่มนะครับผมลงสนามไปแล้วสองเกมในรอบคัดเลือกนะครับก็ชนะหนึ่งเสมอชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับผม ก็ยังถือว่าทำผลงานได้ตามมาตรฐานของเขาเองนะครับส่วนอีกสองเกมล่าสุดที่ลงสนามก็คือในศึก ยู เนชั่นลีกนะครับผมรอบรองกับรอบชิงนะครับก็ชนะทั้งเนเธอร์แลนด์สี่ประตูต่อสองแล้วก็แพ้จุดโทษต่อโคต่อสเปนนะครับผมดาวเด่นๆของทีมก็ยังถือว่าเป็นชุดผสมผสานนะครับผมของโครเอเชียชุดนี้เป็นชุดระหว่างตัวเก๋านะครับแล้วก็ดาวรุ่งรุ่นใหม่นะครับผมก็ยังดูยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับผมยังไม่ดูเขาเรียกว่ายังไม่ลงล็อกลงตัวนั่นเองนะครับส่วนลัตเวียนะครับลงสนามไปแล้วสามเกมนะครับผมในรอบในรอบคัดเลือกนะครับแพ้รวดนะครับผมยิงได้เพียงแค่สามประตูเท่านั้นเองก็ถือว่าการเรื่องของการทำประตูก็เฉลี่ย ยิงนัดละหนึ่งลูกนะครับผมแต่ผลงานของพวกเขาไม่ดีเอาเสียเลยนะครับอยู่อันดับที่ห้าของตารางคะแนนนะครับผมโอกาสในการเข้ารอบนี่ก็ต้องบอกว่าลัตเวียนี่ค่อนข้างจะยากเหลือเกินใน ในยูโรครั้งนี้นะครับ Head to Head ของทั้งคู่ที่พบกันโครเอเชียเจอเจอกันมาสี่เกมนะครับโครเอเชียเก็บผลงานเก็บ เขาเรียกว่าเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดนะครับผมเจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับโครเอเชียก็ชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับแต่ดัชนีเกมนัดนี้โอ้โหสูงลิบเลยนะครับผมสองสกอร์ไม่สองสกอร์ไม่ได้นะครับสองสกอร์เสียหายนิดนึงนะครับสำหรับฝั่งโครเอเชียต้องลุ้นไปถึงเม็ดสามด้วยกันนะครับแต่ถ้าว่าโครเอเชียได้เล่นในบ้านด้วยแล้วลัตเวียเกมรับก็ไม่ได้ดีอะไรเท่าไหร่ด้วยนะครับผมชื่อชั้นก็ห่างกันอยู่พอสมควรผมเลยมองว่าเกมนัดนี้โครเอเชียน่าจะยิงทะลุนะครับผมน่าจะมีการโชว์เขาเรียกว่าเด็กรุ่นใหม่นะครับเด็ก น่าจะมีความเรียกว่าเด็กดาวรุ่งที่ขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่นี่น่าจะมีการโชว์ของให้ได้เห็นในเกมนัดนี้ครับสามตัววันนี้ที่ผมจ่าแตง Top Four ชอบเลยนะครับก็มีทางด้านของจอร์เจียนะครับมีโปรตุเกสแล้วก็มีโครเอเชียครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตง Top Four ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toon united อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toon united กันด้วยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่ละแอดแอดตูนสามสามครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ